ถูกต้องเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ไปดูผู้ประกอบการกันว่าเขามีสินค้าอะไรมาจำหน่าย สถานที่พักมีที่ไหนบ้างค่ะ ไปติดตามได้จากเราสองสาว NBT พิษณุโลกค่ะ
มรดกโลกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการะแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข เมื่อมาถึงที่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องหาที่พักกันไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะเที่ยวเพลินจนไม่รู้จะนอนที่ไหน คงได้อาศัยนอนกันที่วัดเป็นแน่ๆเชียวค่ะคุณผู้ชม เมื่อค้นหาข้อมูลที่พักที่เข้าร่วมโครงการสุโขทัยลดทั้งเมืองของอพท.4 ก็มาเจอโรงแรมเรือนไทย ซึ่งอยู่ในอำเภอเมือง ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แบบนี้ไม่พักไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองสาว NBT ในวันนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าตอนนี้ดิฉันอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยกับน้องนัดจังคนสวยค่ะคุณผู้ชม ที่โรงแรมเรือนไทยแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยแล้วต้องขอบอกคุณผู้ชมว่าที่โรงแรมแห่งนี้นอกจากที่จะมีความสวยงามเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย แล้วก็ความเป็นเมืองเก่าสุโขทัยอีกด้วยล่ะค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ ที่นี่จะมีห้องพักทั้งหมด 27 ห้องด้วยกันค่ะ แบ่งปันทั้งหมด 4 type นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Standard ค่ะ Superior Deluxe แล้วก็ Family นะคะ ห้องจะหน้าตาเป็นยังไง สวยงามขนาดไหน และที่สำคัญค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่ห้องไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะตามไปพร้อม ๆ กันนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
โรงแรมเรือนไทยนะคะ มีบริการอื่นๆ เช่นสระว่ายน้ำนะคะ นวดแผนโบราณนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เหมือนที่อื่นเลย คือบริการแต่งตัวชุดไทยนะคะ ให้สำหรับผู้ เข้าพักนะคะ ได้ใส่ชุดสวยๆสุโขทัยนะคะ แล้วก็ออกไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของสุโขทัย มีกิจกรรม DIY นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทง เช่น เทศกาลลอยกระทงค่ะ ซึ่งสุโขทัยเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น เทศกาลที่ติดเป็นอันดับสองของโลกนะคะ เราก็มีการสอนทำกระทงทั้งกระทงใบตอง แล้วก็กระทงกับกล้วยค่ะ ส่วนของเราเที่ยวด้วยกัน ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการจ่ายเพียง 60% นะคะแล้วรัฐก็ช่วยอีก 40%ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมาก แล้วเราเนี่ย ต้องบอกว่าเต็มตลอดเมื่อ ช่วงวันหยุดยาว ทำให้รู้ว่าคนไทยเนี่ยอยากเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็นอกจากจะ มาจ่ายค่าห้องเพียง 60% ลูกค้าเนี่ยยังจะได้ voucher นะคะค่าอาหารอีก 600 บาท ซึ่งก็ใช้ได้กับทางโรงแรมเช่นกัน หลัง5โมงเย็นของทุกวันเลยค่ะ
ได้ที่พักแล้วเราสองคนก็ไม่รอช้าค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมออกทริปวันแรกกันทันทีเลย เป้าหมายแรกของพวกเรามาเมืองเก่าก็ต้องไปเที่ยวเมืองเก่ากันสิจ้าจะได้ซึมซับกลิ่นอายของสถานที่โบราณ และวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม พอมาถึงก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับโบราณสถาน ที่ถึงแม้นว่าวันนี้จะเหลือเพียงซากปรักหักพัง ไว้ให้เราดูต่างหน้าความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสุโขทัยในอดีต แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งมนต์เสน่ห์ของอารยธรรมโบราณ ไว้ให้ลูกหลานอย่างพวกเราได้ดูและศึกษากันต่อไปค่ะ ออกจากเมืองเก่ามาแล้วก็ต้องแวะหากิจกรรมอะไรทำกันสักหน่อยนะคะ ที่เมืองเก่าสุโขทัยแห่งนี้เขาลือกันว่า เครื่องสังคโลกมีลวดลายสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะลายปลาซึ่งชาวสุโขทัยนั้น ถือว่าเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เพราะว่าปลานั้นบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าจะให้นักท่องเที่ยวหอบเครื่องสังคโลกกลับไป ก็กลัวว่าจะแตกหักกลางทางกันซะก่อนนะคะ เขาเลยเอาลวดลายปลามาเพ้นไว้บนร่ม เสื้อ กระเป๋า และของชนิดอื่นๆอย่างสวยงาม โดยให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมเพ้นผ้าด้วยตัวเอง และนำกลับไปเป็นของที่ระลึก เวิร์กช็อปดีๆ แบบนี้มีที่บ้านปรีดาภิรมย์เมืองเก่าสุโขทัยจ้า คุณผู้ชมคะกว่าจะได้เสื้อสวยๆ กับกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักไว้เป็นของตัวเองแบบนี้นะคะ ก็ใช้เวลาไปเกือบเย็นเลยทีเดียวละค่ะ เห็นทีจะต้องพากันกลับที่พักก่อนแล้วละค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราสองคนนั้นมีทริปตะลอนทัวร์ไปกันต่อกับที่อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งเราสองคนจะไปเที่ยวซุกซนที่ไหน อย่าลืมติดตามชมในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวไปถ่ายเซลฟี่กับมุมสวยๆของโรงแรมเรือนไทยกันก่อน สวัสดีค่ะ